ครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาดู การผสมไก่ นะครับ การผสมไก่ให้ได้ไก่ พันธุ์แท้ ไก่พันธุ์แท้ไก่พื้นเมืองพันธุ์แท้ ไม่ว่าจะเป็นไก่สายพันธุ์ไหน ถ้าเราต้องการให้ ได้สายพันธุ์แท้เราก็ต้อง จัดให้มี เล้า จัดให้มีเล้าไก่ เล้าผสม นะให้ได้แบบ ไม่ต้อง ออกข้างนอก ให้อยู่กันตาม ลำพังคู่ต่อคู่นะครับ ให้อยู่กันเป็นคู่สองต่อสองเลย อ่า เพราะว่าการ ผสมพันธุ์แบบนี้ก็จะได้ไก่สายพันธุ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นไหมครับ คอกไก่ของเรา นะ ไม่มีที่ออกเลย นะ จะอยู่กัน สองตัว อยู่กันสองต่อสอง ทั้งวันทั้งคืน ครับกินก็กินด้วยกัน นอนก็นอนด้วยกัน ผสมพันธุ์ด้วยกัน นะ ไม่มีตัวอื่นเข้ามายุ่งเลย เห็นไหมครับ ดูคอก คอกผสมครับ ดูรอบๆครับคอกผสม นะครับ ไม่มีที่ออกไปไหนเลย นะ มาดู ในรัง ครับ ในรังก็จะไข่แล้ว ได้สี่ใบ ได้สี่ใบแล้วไข่ได้สี่ใบแล้วนะ นี่แหละครับ คอก ผสมพันธุ์ให้ได้ไก่พันธุ์แท้ พันธุ์แท้แน่นอน เรามาดูใกล้ๆสักหน่อยดินี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ากลัวอย่ากลัวอย่าดิ้น นิ่ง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 นี่คือไก่ไอ้เมฆนะครับ ไอ้เมฆ ตั้งชื่อตั้งชื่อให้ว่าไอ้เมฆ นะครับ ไก่ที่ถูกคัดเลือกให้เป็น พ่อพันธุ์ ยังไม่ได้ ดู ความเจ๋งความ ดีนะ เราดูเฉพาะ รูปร่าง ส่วนสูง ดูเจต ดูสายพันธุ์นะ คัดผ่านแล้วเอามาให้เป็นพ่อพันธุ์ ไก่ตัวนี้ก็อายุอายุประมาณสักเจ็ด เจ็ดเดือนได้มั้ง เนาะไก่หนุ่มๆอยู่เลย แต่ไก่ตัวเมียนี้อายุประมาณ สี่ห้าปีแล้วนะ ตัวเมียอายุแก่แล้วสี่ห้าปีแล้วแต่ไก่หนุ่มเราต้องเอาไก่ ที่มีอายุน้อยๆนะครับมาผสมกัน ได้ลูกออกมาก็จะ balance นะครับ balance กันนะครับ ลูกออกมาก็จะพอดีได้ ได้สายพันธุ์แท้แน่นอนนะครับ เรียกว่าการผสมพันธุ์ให้ได้ไก่พันธุ์แท้แน่นอน ต้องทำคอกแบบนี้นะครับ นี่ทำคอกแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ นะ ไม่ได้ทำแบบเซียนหรือฟาร์มใหญ่ๆเขาทำ นะครับทำแบบชาวบ้านชาวบ้าน แบบโบราณโบราณ นะครับ มาดูอาหาร อาหารก็ให้ข้าวเปลือก ครับให้ให้ข้าวเปลือกธรรมดานะครับ นี่ก็ กาน้ำ ให้น้ำตลอด ข้าว ก็ให้ตลอดไม่ให้ขาดนะครับ แล้วแต่ไก่จะ กินตอนไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่อาหารนี่ต้องไม่ให้ขาดนะครับ ให้ข้าวเปลือกเป็นอาหารหลักนะครับ ก็จะมีอาหารเสริมก็จะมีมะละกอบ้าง อาหารจำพวก ประเภท แคลเซียมก็จะเป็นอาหารสุนัข มาเสริมด้วยนะครับ ใบกล้วยแล้วก็ ใบผักเกษตร เป็นอาหารเสริมนะครับ หลักใหญ่ใจความก็จะ อาหารหลักๆก็คือจะเป็นข้าวเปียกนะครับ ครับเอาแค่นี้นะครับคลิปนี้เอาแค่นี้นะครับ ครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับรับรองว่าได้ไก่พันธุ์แท้แน่นอนนะครับ อ่า ถ้าหากปล่อยให้ ตามธรรมชาติก็จะได้ลูกออกมาเป็นไก่พันทางนะครับ <laughs> นะ ปล่อยตามธรรมชาติ จะได้ลูกออกมาเจ๋งบ้างไม่เจ๋งบ้างดีบ้างไม่ดีบ้าง สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับเพราะว่า แล้วแต่มันจะไปทับไก่ตัวไหนนะ ถ้าถ้าขังแบบนี้ รับรองว่าได้ไก่แท้แน่นอนพันธุ์แท้แน่นอน นะถ้าไก่เจ๋งก็เจ๋งไปเลยนะครับ ถ้าไก่ไม่เจ๋งก็จะไม่เอามาทำนะครับ ต้องคัดเอาไก่ที่ ดีๆสวยๆและก็เจ๋งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี